โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม MINHO มาวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กัน ก็นั่นแหละโลกในตำนาน พี่ออนเรียนไม่ได้ <laughs> โทษทีแล้วกัน ก็ก็ผมไม่ได้ไอ้นี่นี่ เอาคุยกันก่อน ผู้ติดตามกี่คนแล้ว คอมเมนต์มา เดี๋ยวนี้ โอเคมา เดี๋ยวผมก็จะโพสต์ว่า รอคลิป คิว แอนด์ เอ นะ เออเดี๋ยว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 ทำสัปดาห์หน้าล่ะ แต่คุณผู้ชมต้องคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าคุณไม่คอมเมนต์ผมก็ไม่มีอะไรจะตอบนะครับ โอเค ได้บนเสร็จละ ไม่ โอเค episode แรก เราจะมาซ่อมบ้านกัน ก็นั่นแหละ <laughs> ผมเล่นซนไปหน่อย ก็นั่นน่ะ นะผมเล่นซนมาก ไปวางไอ้นี่แล้วมันก็ระเบิด ก็นะ ผมไม่ได้เพิ่งเล่นเกมมาครับ ผมเล่นมา เอ่ม สี่เดือน ได้มั้ง ก็นะ คุณผู้ชมไปเช็คคลิปล่าสุดให้หน่อย ว่าผมลง ไปกี่เดือนแล้ว ฮัลโหลบร ได้สักที ฮ่าฮ่า เดี๋ยวคุณผู้ชมจะถามกัน ทั้งทั้งโพสต์ว่า พี่จะ จะเปิดหน้าเมื่อไหร่ ก็นั่นแหละ ผมจะเปิดหน้าเมื่อห้าปี ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น จนกว่าจะถึงห้าแสนผู้ติดตาม เข้าใจไหม อะไรคือห้าแสนผู้ติดตาม ฮะ คือห้าแสนผู้ติดตาม แล้วผู้ติดตามมันเยอะมาก ห้าห้าแสนนะนะ เฮ้ยขอโทษทีเพิ่งนะ แล้วก็ตอนนั้นอยู่ในห้องนอนนี่นะ นี่ผมจะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะ ของผมก็ออนะ ก็ ผมเล่นมานานแล้วเห็นไหม ทุกคนสามารถมอง ตรงขวาได้ว่า ก็นี่ไม่ใช่หมวด hardcore แต่มันก็หมายครับ ในตำนาน หนึ่งร้อยวัน โอ้โห นี่บ้านใหม่ผม นี่คือการค้าพลุแต่กระดาษหมด bye bye ทำไมผมต้องทำเสียง เอิม ก็นะ ฮ่าฮ่า กดไลค์กันด้วย และพาเราไปทะลุห้าแสน subscribe และผมก็จะได้เปิดได้สักที เอ้ย ผมกลัวนะ ขอแค่ ปีนี้ปีหน้าจบ ขอแค่ให้ได้เกินหนึ่งพันก็พอ นะเพิ่ม แล้วเพิ่มทุกวันเลยไปเป็น
คุยกับใคร
เออ ได้แหละ โอเค เราต้องไปปักทัช lantern lantern ออกเสียงชัดมาก เยี่ยม เป็นคนอังกฤษหรือไง ไม่ใช่ ผมเป็นคนไทย โอเค มุกนี้ใช้ได้ผล ได้ผลไป เออฮะ และ เอ่ม บูม เก็บไม้ให้เรียบร้อย ขอโทษ โอเค มันไม่น่าเกลียดใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม ตอบผมเลย ตอบผมซะ ว่ามันไม่น่าเกลียด โอเค เรียบเรียบร้อย นะ เราซ่อมบ้านเสร็จแล้ว แต่ก่อนอื่นผมยังไม่อยากลา ผมขอพาทุกคนไปทัวร์บะ ทัวร์ ทัวร์โลกก่อนได้ไหม ก็นะ มัน ผมเคยฆ่ามังกรแล้วในโลกนี้ มันไม่ยากเพราะนี่คือโหมดพี่ทู นั่นคือจุดที่สูงที่สุดที่ใน Minecraft Bedrock สามารถ ต่อได้นะ ว้าว เยี่ยม อ่ะ Landing ถ้าใช้โทเทมทุกคนที่ดูอยู่ต้องกดติดตาม โอเค กดติดตามเลย ผม ผมเสียโทเทมของผมไป นั่นแหละบ้านเก่าผม ผมย้ายบ้านใหม่แล้ว โอเคไหม ได้เวลา <coughs> โอ้ย แหลก เกิดอะไรขึ้นทำไมมันแหลก ผมเผาไอเทมไปหมดแล้วนี่ ใช่ ฮ่ามฮ่าม เดี๋ยวไปดูก่อน นั่นคือ ห้าม แล้วฟาร์มโทเทมฉันไปไปไหนเนี่ยฮะ ฮัลโหล อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ถ้าไม่ใส่ก็โดดลงไปตรงนั้นตุยเลย <laughs> ใช้โทเทม โทเทม <coughs> โทเทมไม่จำกัด ฮ่าฮ่า เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเยอะแค่ไหน อันนี้โม นี่ เดี๋ยวผมเติม Evoker ใหม่ นี่วิธีการขึ้นยากไหม ไม่ยาก เรามีลิฟต์ไทย แบบฮ่าฮ่า ทำไมเราทำไม่ได้อะ ก็นั่นแหละมันมีบั๊กด้วยนะ ใช้ลิฟต์ไทยต่อจากปุ๊บมันจะเสี่ยงติดบั๊กปะเนี่ย มาครับ คุณช่วยสอนผมหน่อย โอเค มาดูการ อี พี หน้าคือจะเป็น ยังไง แต่ซ่อมบ้านเสร็จแล้ว มา โอ โอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย เย้ ห้ามกดเลย แล้วคอมเมนต์ คิว แอนด์ เอ มาด้วยว่ามันจะเป็นไง ฮะ บาย เจอกันคลิปหน้า